ใน Natural Language Processing เนี่ยมันจะสร้างโมเดลเหมือนกับใน Supervised Learning นะที่มันต้องมีโมเดลออกมา ไอ้โมเดลทางด้านภาษาเนี่ยมันจะทำเพื่องานอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่น เรื่องของการสรุปข้อความ เรื่องของการตอบคำถาม เรื่องของการเขียนคำถัดไปนะครับหรือว่าเรื่องของการสกัดความรู้สึกออกจากข้อความนั้นว่าเป็นข้อความเชิงบวก หรือว่าข้อความเชิงลบนะครับไอ้ก้อนก้อนนี้เราเรียกมันว่า language model นะครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งในการทำ language model ให้ดูนะครับตัวอย่างนี้ก็เราเรียกว่า sentiment analysis มันจะเป็นงานทางด้าน เอ็น แอล พี แบบคลาสสิกเลย ก็คือเราอยากรู้ว่าลูกค้าที่ไปใช้บริการเนี่ยอาจจะไปบริการร้านกาแฟก็ได้นะครับใช้บริการร้านกาแฟของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรานะครับ เราก็จะมีคนมาคอมเมนต์ในเว็บไซต์ใช่ไหมโอ้ยร้านนี้ราคาดีมากเลยนะครับ รสชาติดี อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกที่เป็น positive หรือว่าร้านนี้ราคาค่อนข้างแพง อันนี้ก็จะเป็นข้อความประเภท negative ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้คอมพิวเตอร์มันรู้ว่าข้อความที่เราคอมเมนต์เหล่านี้มันเป็น positive หรือว่า negative คือถ้าข้อความมันน้อยนะครับ มนุษย์เราก็อ่านเองได้ แต่ตอนนี้ข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากนะครับ อย่างเช่นว่าการรีวิวร้านกาแฟ หรือว่าการรีวิวโรงแรมเนี่ยข้อมูลอาจจะมีเป็นพันๆ record เลย เราจะมานั่งติ๊กว่าอันนี้เป็น positive เป็น negative ก็ไม่ไหว เราก็จะมีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยนะครับ กระบวนการในการดำเนินการเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง เราต้องไปเอาข้อความเหล่านั้นเนี่ยแล้วมา mark ว่ามันเป็น positive นะครับ อย่างเช่นว่า I love this restaurant นะอ่าขอใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงแล้วกันนะครับอ่าก็เป็น positive this price at the price is quite high อันนี้ก็เป็น negative นะครับอ่ะเราต้องเอาข้อความแบบนี้มาเยอะๆนะครับในการทำแบบคลาสสิกเนี่ยเราต้องทำประมาณเป็นหลักพันถึงหลักหมื่น เพื่อจะฝึกให้คอมพิวเตอร์มันรู้ว่าประโยคต่อไปนี้จะเป็นเชิงบวกหรือว่าประโยคเชิงลบนะครับ โดยหลักการง่ายๆของมันมันก็จะดูว่ามีคำไหนเกิดขึ้นเชิงบวกเยอะ อย่างเช่นคำว่า love เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแน่นอนนะครับ หรือว่าคำไหนที่เกิดขึ้นในเชิงลบเยอะ อย่างเช่นคำว่า price นะครับเกิดขึ้นหรือว่า quite high อย่างเงี้ยเกิดขึ้นแน่นอนก็จะรู้สึกว่าประโยคนี้จะถ้ามีคำเหล่านี้มันต้องเป็น negative นะครับ มันก็จะดูจาก probability เป็นหลักนะครับ เมื่อเราเตรียมคำเหล่านี้เสร็จนะครับ เราก็ไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการฝึกทางด้าน เอ็น แอล พี นะครับ เป็นเป็น เอ็น แอล พี training process ฝึกเสร็จเราจะได้เป็นโมเดลก้อนหนึ่งออกมา เป็นสีเขียวอันนี้นะครับ language model จาก language model เนี่ยเวลาเราเอาไปใช้งานนะครับ วิธีการใช้ก็คือด้านล่างนี้ เราก็เอาประโยคใส่เข้าไปปึ้ง มันก็จะทายออกมาให้ว่าเป็น positive นะครับ หรือว่าเป็น price is quite high เนี่ยผ่านโมเดลปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็น negative นี่คือวิธีการใช้งาน แต่ถ้าเราเอาประโยคอื่นที่ไม่ตรงกับคำนี้มันก็จะทายให้ได้นะครับว่าเป็น positive หรือ negative แต่จะจะบอกว่าการทำแบบนี้ในอดีตเนี่ยโอ้โหกว่าจะทำได้เราต้องมานั่ง label ตัว sentence เนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากๆนะครับ ถ้ามีคนเตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วก็สร้างโมเดลง่าย แต่ถ้าไม่มีใครเตรียมข้อมูลไว้ให้เนี่ยเราต้องมานั่งทำเองนะครับ งานวิจัยผมหลาย ๆ ชิ้นก็ทำมาในมุมนี้นะในเชิงคลาสสิกหน่อย ก็ใช้อาจจะเป็นโมเดลเก่าบ้างโมเดลใหม่บ้างนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาในอดีตนะครับ